สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีกุมภ์มีดาวพระราหูเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระราหูของท่านยังสถิตอยู่ในภพพันธุ มีตำแหน่งเป็นนิจครับ ดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัว มีตำแหน่งเป็นนิจหมายถึง ไม่ค่อยดีสักเท่าใดครับ อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างต่ำแต่ไม่ต้องกังวลนะ ดาวพระราหูของท่านอยู่ในเรือนพระศุกร์ครับ ค่อนข้างที่จะดีภพพันธุจะนำความโชคดีมาหาชาวราศีกุมภ์ ในเดือนนี้นอกจากดาวประจำตัวของท่านจะขยับมีตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่ยังมีดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีครับ ที่เข้ามาเกื้อหนุนในเดือนนี้ด้วย ดาวพฤหัสบดียังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และสถิตอยู่ในภพลาภะแสดงถึงความโชคดีของคนราศีกุมภ์ยังอยู่ครับ ดาวอังคารมาจากภพที่ค่อนข้างดีครับ นั่นก็คือมาจากภพสหัชชะและภพกัมมะของชาวราศีกุมภ์ มาสถิตอยู่ในภพกดุมภะครับ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพล การงานและการเจรจาในเดือนนี้ จะส่งผลดีเกี่ยวกับรายรับของชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างดีครับ นอกจากนั้นยังมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ของชาวราศีกุมภ์ ได้มาสถิตอยู่ในภพสุภะมองถึงความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย ในเดือนนี้มีดาวอะไรย้ายกันบ้างครับ ในวันที่ 9 ตุลาคม ดาวอังคาร ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมภ์นี่คือภพกดุมภะมีตำแหน่งเป็นคู่สมพล ตำแหน่งนี้ ความโชคดีเกี่ยวกับการเงินที่จะได้มาจากงานของท่าน การเจรจาจะส่งผลต่อรายรับของท่านเป็นอย่างดีครับ ในวันที่ 10 ตุลาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสำหรับดวงของคนราศีกุมภ์ นี่คือการโคจรเข้าสู่ภพมรณะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมภ์ นี่คือภพสุภะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งภพปัตตนิมาทับอยู่ในภพสุภะจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง แต่มีตำแหน่งเป็นนิจครับ อาจจะมีทะเลาะกันเล็กน้อย ในวันที่ 24 ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุม นี่คือภพมรณะครับ มีตำแหน่งเป็นนิจ ทั้งหมดนี้คือการย้ายของดาวจรในเดือนตุลาคม แต่ยังมีดาวอีกหลายดวงครับ ที่ไม่มีการย้ายและสถิตอยู่ในภพเดิม ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ยังสถิตอยู่ในภพลาภะของชาวราศีกุม ดาวพระราหูยังสถิตอยู่ในภพพันธุ ดาวมฤตยูยังสถิตอยู่ในภพสหัชชะครับ ดาวเหล่านี้จะส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีกุม ดาวที่ให้ประโยชน์ต่อชาวราศีกุมในเดือนนี้ครับ ได้แก่ดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวที่ให้โทษครับ ก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ และก็คือดาวพระราหู แต่ดาวอาทิตย์บางมุมจะให้โชคนะครับ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีกุม โดยที่จะเริ่มจากด้านการงาน การงานในเดือนนี้ครับ ดาวอังคารคือดาวการงานของท่าน ได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพล โคจรเข้ามาทับอยู่ในภพกดุมภะครับ การงานของท่านในเดือนนี้ จะสร้างเงินเป็นอย่างดี การงานจะสอดคล้องเกี่ยวกับรายรับเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ ในบางท่านสำหรับชาวราศีกุมครับ การงานท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง งานที่ท่านเคยหนัก เป็นภาระค่อนข้างมาก งานมีปัญหาท่านจะได้ตัวช่วยครับ จะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระเกี่ยวกับงานของท่าน มีความสบายในงานของท่านขึ้นครับ ได้รับผลลัพธ์จากงานของท่านเป็นอย่างดี มีโชคเกี่ยวกับด้านการงานด้วย ดาวการงานของชาวราศีกุม นั่นก็คือดาวอังคารครับ ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างสวย ยังมีดาวพฤหัสบดี ที่อยู่ในตำแหน่งลาภะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย และยังมีดาวอาทิตย์ครับ ที่ไปตกอยู่ในภพสุภะทำให้ชาวราศีกุมจะโดดเด่นเกี่ยวกับงานในเดือนนี้ค่อนข้างมากสำหรับผู้ที่ตกงานครับ และผู้ที่ธุรกิจซบเซา เดือนนี้ท่านจะได้รับข่าวดีครับ จากการย้ายของดาวประจำตัวของท่าน มาถึงด้านการเงินครับ การเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้จะขยับดีขึ้น สาเหตุมาจากดาวประจำตัวของท่าน มีตำแหน่งที่ดีขึ้นครับ นั่นก็คือ ดาวพระราหูได้มาสถิตอยู่ในภพพันธุ อยู่ในเรือนพระศุกร์ถึงจะมีตำแหน่งเป็นนิจครับแต่ในมุมนี้ไม่มีคู่ศัตรูครับทำให้การเงินของท่านจะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตกอยู่ในเรือนลาภะ มาหลายเดือนแล้วนะครับหมายถึงการเงินมารอท่านอยู่แต่ยังไม่ได้สักทีในเดือนตุลาคมนี้จะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินครับ การเงินของท่านจะหมุนได้อย่างสบายครับ เรียกได้ว่าทั้งงานและเงินจะโดดเด่นมากในเดือนตุลาคมนี้นะ มาถึงด้านความรักในเดือนตุลาคมครับ ความรักในเดือนนี้จะมีหลายรสชาติเลยทีเดียวนะครับมีทั้งสุขเศร้าเค้าน้ำตาเลยดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งความรักของท่านโคจรมาอยู่ในภพสุภะแต่มีตำแหน่งเป็นนิจ ความรักในเดือนนี้ไม่โดดเด่นครับอาจจะสร้างความปวดหัวให้กับท่านได้ ความคิดของท่านจะไม่ตรงกันครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันจากปัญหาเรื่องเล็กๆและทำให้เกิดเรื่องบานปลายใหญ่โต ในเดือนนี้อาจจะมีน้ำหูน้ำตาหรือมีความเครียดค่อนข้างบ่อยครับสำหรับคนโสดครับเดือนนี้มีเกณฑ์พบรักนะ มาถึงด้านสุขภาพของคนราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระราหู มีตำแหน่งเป็นนิจครับ เรียกว่าด้อย ดาวอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นนิจด้วยอาจจะทำให้คนราศีกุมนั้น มีอาการเจ็บป่วยได้นะครับควรระมัดระวังและดูแลสุขภาพของท่านด้วย ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดในที่มืดครับแต่อาจารย์มองว่าเป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยระวังแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์ที่มีพิษดังนั้นควรตรวจตาให้ดีนะครับตรงไหนที่เป็นที่ซ่อนเร้นควรที่จะพิจารณาก่อนเข้าไปด้วย มาถึงด้านสุดท้ายครับด้านโชคลาภของคนราศีกุมอาจารย์บอกได้เลยว่าชาวราศีกุมในเดือนนี้ โชคของท่านมาถึงแล้วนะครับดาวประจำตัวมีตำแหน่งที่ดีจากเดิมถึงจะเป็นตำแหน่งนิดก็ตาม ดาวอังคารครับ และดาวพฤหัสบดีจะให้โชคชาวราศีกุมในเดือนนี้ มีโอกาสถูกหวยค่อนข้างมากครับ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หมายเลขมงคลที่อยู่ในดวงของคนราศีกุมหมายเลข53หมายเลข57หมายเลข83ครับ อาจารย์ขอสรุปดวงให้กับชาวราศีกุมครับหลายๆด้านในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครับโอกาสจะเข้ามาดังนั้นชาวราศีกุมควรที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้นะ และทำให้สุดกำลังเลยทีเดียว มีหลายๆด้านครับที่จะนำความโชคดีมาหาท่านแต่สิ่งที่จะต้องระวังนั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและปัญหาเกี่ยวกับความรักครับ สุดท้ายนี้ อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีกุมของช่องสุริยะโหราทุกท่าน เดือนตุลาคมนี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ